โอเคเราก็ได้แล้วนะครับ สมมติเฉยๆนะ ผมไม่ได้โหลด mod The Man for the Fox นะครับ ผมโหลด mod บักหัวแบนนะ ถ้าคนอยากโหลด mod อะไรก็โหลดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ ตัวโอ้พระจันทร์สีเลือด ตัวนี้จะทุบบล็อกได้ด้วยนะครับ เหมาะกับการเล่น Survival เอาชีวิตรอดได้ดี มา ก็คือมันเป็นอมตะนะครับ ตอนเช้าก็จะหายไปนะ อย่าทุบรั้ว นั่นก็จะปีนกลับไปกลับมาอีกเจ็บตายอยู่เนี่ย โอเคนะครับ มาดูไข่ต่อไป นี่คือเจ้าบักหัวแบนนะ คือมันจะเก่งโคตรๆ มันก็จะเป็นอมตะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อมโกเลมไปเรื่อยๆ มันโคตรเก่ง นี่นะครับ ไข่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่อยู่ในช่องไข่นะครับ โอ้ย ผมจะกดเอาไข่มันนี่ กดเอาไข่โกเลมนะครับ โกเลมหิมะนะ ดูมันทำลายอันนี้ผมหมดแล้วอะ มันตีกันเอง มันควบคุม เขาเรียกว่าอะไร มันสะกดจิตโกเลมได้ด้วยนะ เฮ้ย ตีมัน ตีมัน โอ้ย มันตีกันเอง เฮ้ย ตีมัน มันตีกันเองตลอดเลย มันทำรั้วผมพัง เตือนแล้วก็คืออย่าเชื่อมันนะ พังหมดแล้ว พังหมดแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอเค เอาล่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละ เก็บของก่อน เดี๋ยวผมจะมาเอาชีวิตรอดปกป้องบ้านจากไอ้พวกนี้กันนะคะทุกคน จริงๆ ผมไม่กลัวแล้ว มันไม่น่ากลัวครับ ทีนี้จริงแน่